กรมยุทธศึกษาทหารบกนะคะได้ตรวจเยี่ยมการฝึกกรมทหารราบเฉพาะกิจในรูปแบบกำลังรบผสมเหล่าในพื้นที่กองทัพภาคที่สองที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาขีดความสามารถให้กับผู้เข้าร่วมการฝึกระดับผู้บังคับหน่วยฝ่ายอำนวยการและกำลังพลตามหลักนิยมการรบผสมเหล่าในระดับกรมทหารราบเฉพาะกิจของกองทัพภาคที่สองตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกพลโทพลพัฒน์วรรณภักดิ์เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกพร้อมคณะได้ติดตามการฝึกของหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจในรูปแบบการใช้กำลังรบผสมเหล่าซึ่งใช้พื้นที่ฝึกภายในค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาทำการฝึกซ้อมเพื่อนำไปสู่การพัฒนาหลักนิยมการรบผสมเหล่าระดับกรมตามแผนพัฒนากองทัพบกในอนาคตให้กับผู้เข้าร่วมการฝึกเกิดความชำนาญในการควบคุมบังคับบัญชาหน่วยในการปฏิบัติการทางทหารซึ่งประกอบด้วยการฝึกปัญหาที่บังคับการและการซักซ้อมบนภูมิประเทศจำลองโดยกองพลทหารราบที่หกเป็นผู้ดำเนินการฝึกซ้อมสำหรับการฝึกในครั้งนี้นะคะได้มีหน่วยนอกกองทัพภาคที่สองเข้าร่วมการฝึกด้วยอาทิหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษหน่วยบินทางยุทธวิธีกองทัพบกและกำลังพลจากกองทัพอากาศเข้าร่วมปฏิบัติการฝึกทั้งนี้เพื่อให้สามารถนำไปฝึกไปใช้และปฏิบัติได้อย่างแท้จริงต่อไปค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้